แม่นเป็นแต่ว่าก็ก็เว้าบ่ชัดปานใด
อืม
เออ
อ๋อเพิ่นก็
ผู้ใดเป็นอันนี้ก็เป็นไปจั่งซั้น
แม่นโรคอันนี้
เออๆอะๆ
แม่น เออ
เออเคยเคยเป็นมันติดติดเชื้อติดเชื้อเนี่ย
แม่น แม่น
เออ
เพิ่นก็เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกได้เด้ผู้เฒ่าก็ได้เจ็ดสิบหกเนี่ย
เออ อืม
แม่ใหญ่ก็แข็งแรงอยู่
พออยู่อยู่ โยมแม่ก็เจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่ยาย โยมแม่ก็เจ็ดสิบสี่
ฟังแต่เอื้อยใหญ่เอื้อยใหญ่ของว่า
ยายจักปี ยายกับตาจักปี จักปีกันคะอายุ
อืม
อายุ
ว่าคือมันสิมันเจ็ดสิบแล้วตินี่
นั่งครับ
บ่เด้อ
หกสิบเท่าไหร่
หกสิบเจ็ด
เก้าเก้า
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดใหญ่ สิซ้ำๆกัน
พ่อใหญ่นี่
หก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 สิบหก
หกสิบหกหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดเออ ผมมัน
เจ็ด
ที่ว่างหก หกสิบแปด
หกสิบแปดไล่เลี่ยกันอยู่
มันสองสี่เก้าเก้าเนาะ
เออหกสิบแปดเนาะ
โอ้
เออหกสิบแปด
หกสิบแปด
อืม
หกสิบเจ็ดไล่เลี่ยกัน
พระอาจารย์ออกไปจักปีแล้วบุหนอค่ะ
มันโดนเด้
หลายปีแล้ว
เออ
สิบกว่าปีแล้ว
เออ
หลายปีแล้ว
อุ้ยท่านอาจารย์อยู่แซ่หน่อยกับสิบกว่าปีเลยเด้จ้ะ
เออ
สิบกว่ามัน โอ้ยเกือบ
โอ้ยแม่นสิสิบสองสิบสามแล้วบ่
มันสิสาวไม่
มันสี่สิบห้าบ่ครับเออสิบห้าพุ่นล่ะเออ
เออสิบห้าปีนั่น โอเคโอเคจำได้สิบห้าปี
ที่มันสิบห้า
เนี่ยสิบห้าปีแล้ว
เออ
ออกจากนี้ไปสิบห้าปีแล้ว
ใหญ่
เออ
อาจารย์เปลี่ยนบอกคุณยาย
สิบห้าสิบห้าปี
บ่เปลี่ยน
อาจารย์บ่เปลี่ยนเลยบ่คะ
เออบ่เปลี่ยน
จำจำบ่ได้บ่ครับเมื่อกี้
บ่เปลี่ยน
ตั้งแต่มันอยู่นี่
ว่าลงรถเขาจำจำบ่ได้ว่าต่ออาจารย์ต่อยว่าแม่น
จะเอ๊ะเนี่ย
เสียงเว้าคือจั่งคุ้นๆ
เออ
คุณคนนาว่าติ
เนาะมาส่องอยู่หั้น
รีบขึ้นมาหอดผีได้จังจังหู
เพิ่นยังเพิ่นแนมมันเนี่ยมันสิต้องลงในบ่เก๋
ขึ้นมาหอดผีได้จังหูจังจำได้
พระอาจารย์มาเยี่ยม โยมนะครับ
อาจารย์เอาของมาฝาก
วัด
เออครับ
ขนมนม
สาธุ
โยมวัดโยม
เอาน้ำครับ
แล้วก็ปลาแก้ว
อุปถาก
กินข้าวกินน้ำได้อยู่บ่ได้ยายก็ได้
อยู่
ได้อยู่
กินได้อยู่
ตอนที่พระอาจารย์มาจำพรรษาอยู่วัด
แต่ว่า คนหั้นบ่มี
เบญจพรรณนะครับผมอยู่
น้ำหนักบ่ขึ้น
เออ
กันทรลักษ์นะครับ
อยู่
น้ำหนักผม
คนก็คนอ้วนกว่าเก่า
แม่น
คนอ้วนกว่าเก่า
แทงแต่มาจอยลงบัน
แม่น
เขาลงบ้าน เขาแล้วทั้งอิดนั่น
เจ้าเจ้าผู้ใดแข็งแรงกว่ากันตากับยายนี่
โอ้ยสูสีกันจักไผสิไปก่อนไผเด้
นี่เรื่อง ไม่ย่างครับ ไม่ย่างผม
เออเออ
ย่างสามขา
ก็สิว่า
บ้านผู้ใดเฮ็ดเขานี่
ก็ลูกชาย
เออแค่แหน่อยู่นึกว่าไปเฮ็ดนำเขาเนาะ
ลูกย่าง เออ
ลูกชายก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดแล้วไปตากเพิ่นก็ไปอยู่ซอยเขาน่ะ
ปีนี้ลงบ่ได้ มือมือนี้เดี๋ยวไปตากเดี๋ยวไปตากเขา
เออ
เพิ่นมาเทแล้วเพิ่นก็ออกไป
ตั้งแต่อยู่หุ่นอยู่หน้าบ่ได้ลงไปเลย
เพิ่นก็ออกไปแก่โตอยู่หน้าพุ่นไปตากอยู่เทิง
เออ
เพิ่นว่าจั่งสิเข้ามาตัวนี้มันบ่ทันมีหม้องตาก
เออเออ
เอาไว้ก่อน
ยายว่าอาจารย์ยังคือเก่าอยู่ยายว่า
ตากก็จำนองเพราะพื้นที่มันจำกัดเนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
บัดนี้คันสิเอาออกไปหั้น ถ้าฝนตกผู้ใดสิไปดึงผ้ามาปก
มันว่าฝนตกมา
แม่นเอาบ่ทันเนี่ย
แม่นแหละ อ่าใหญ่แม่น
ก็เอาไว้จั่งซี้
เมื่อวานก็ยังสิตกอยู่ฝนแห้งอยู่
มันก็แห้งอยู่เด้ แต่มันก็สร้างสา
แห้งอยู่
มันหนังซ่า
ซื่อๆ
ตากอยู่
แห้งอยู่
มันก็พี่กายเอาขึ้นมานี่ก็
พลิกพลิกเอาก็ได้กวาดไปกวาดมาเอา
เออครับ เที่ยวพีกอยู่พี่กายอยู่อาทิตย์กลัวจังแห้ง
แม่น แม่น
คุปีก็ตากจั่งซี้ละ
พูดม่วนเอาไปตากอยู่โน่นนะ ว่า
โน่น
ว่าว่า
เออ
พ่อใหญ่สวน
ตาเขาแล้วหัน
เออเออ อ๋อ
มาปีนมาพีกอยู่ห่างกันแล้วก็มานี่
โอ้ยอยู่คนสิม่วนแล้ว
อยู่อยู่วัดมีพระมีสงฆ์อยู่บ่
มีอยู่สาม
เออเพิ่นนิมนต์มาแต่ไสล่ะพระ
ผู้ อันอาจารย์ใหญ่เพิ่นนะคู่ผู้มนุษย์คูณนี่เออเพิ่นมาอยู่นี่นี่เรามาเฮ็ดม่วนขึ้นนี่
อ๋อ โอเคโอเคมีครูบาอาจารย์มีพระมีสงฆ์โอ้ดีดีดี
เออมาเฮ็ดม่วน แล้วก็ก็บ้านนี่ผู้หนึงก็มาใช้ดอกเพิ่นซุปีเพิ่นก็ครบอยู่
อืม เออสาธุ
ปีนี้เพิ่นอยู่สาม
คนละวัดอาจารย์บ่ได้อยู่วัดนี่บ่
เพิ่นก็มาเฮ็ดม่วนขึ้นก็มีแต่เอาอาจารย์อาจารย์เรา
เออ
อาจารย์อยู่วัดพูน
มาเฮ็ด มาออกแบบให้
ไม่เฮ็ด
อยู่วัดนอก
นี่เออ ครับ
เออดีละเพิ่น
มีแต่อาจารย์เรามาเฮ็ดมาให้มาออกแบบออกแบบให้หาสร้างให้
มาออกแบบให้อ๋อ อ๋อดีสาธุสาธุ
อืม
เรียนมีพระมีสงฆ์ดีแล้วล่ะ
ครับ
ซอยกัน
แล้วถ้าบ่ศาลาใหญ่อาจารย์
แล้วแล้ว
โอ้ยอยากไปก็บ่ได้ไปอาจารย์เลย
คือเก่งแท้
อืม
ขะหน่อยอยากไปก็โอ้ยไปบ่ได้บุญปีนี้
บ่เป็นหยัง
บุญมันอยู่ในใจเบิดอยู่ในใจนี่บุญบ่ได้บ่ได้อย่างยินข่าวมันก็อยู่ในนี่ โอ้ยทำไมคืออยากไปแท้เนาะ
ยังว่าบ่ได้ไปไสเลยปีนี้
อยากไปแซ่หน่อยจักเทื่อหรอบ่
เออ ไปตั้งแต่ใหม่ๆพุ่นเนาะ
ไป
ไปแต่ใหม่ๆ
ตั้งแต่
ไปสองเทื่อหรือสามเทื่อนี่ล่ะ
เออสองเทื่อสามเทื่อตั้งแต่
แต่ตอน
แต่อาจารย์ไปอยู่ใหม่ๆพุ่น
ใหม่ๆพุ่น
ตอน
แม่น
ศาลาใหญ่บ่ทันตั้ง
แม่นบ่ทันมีหยังดอก
เออเออบ่ทันบ่ทันตั้งศาลาใหญ่อยู่
แม่น
ศาลาใหญ่ขึ้นก็ไปอยู่
อืม
ไปผาป่าหรือไปผาป่านี่เนาะ
แม่น
แต่แต่ผมศาลาใหญ่บ่ทันได้ตั้งก็ไป
จ้าเพิ่นตั้งปีห้าเจ็ด
แต่ไปอยู่กับไปอยู่อันนั้นไปอยู่อันนั้น ริมน้ำบ่เนาะริมห้วยพุ่น
ครับครับ ตอนนั้นอยู่ริมน้ำนี่เนี่ยตอนก้อนหินเลย
โอ้ยขะน้อยว่าอยู่ตารางศาลานี่ โอ้ยบ่ต้องหาหมองพักให้ไม่ออกรับอยู่หันแล้วเลยว่ะ
หลวงปู่ ว่าสิโทรหาเราบัดมัน บัดบ่ได้โทรง่ายหลายบัดเบอร์เสียเลยบาด <laughs> แต่กี้มีอยู่เบอร์เราขึ้นอยู่เออ
เออเออเออ
อาจารย์อยู่นำสองปีบ่คุณยาย
แม่น
สองคือสามบุนี่บ่แม่นสาม
สองสองปีกว่าอยู่ เข้าปีที่สามอยู่ในนี้
แล้วมาอยู่นี่สอง
อ่า
รู้สึกสองปี
เพิ่นสิไปบ่คิดฮอดเพิ่นบ่ละยาย
โว้ยขึ้นหอดจะนอนบ่หลับแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะ อ่าจักสิว่า
เออ
ยามมื้อเช้ามาตื่นขึ้นมาเห็นไวๆบาดนี้
จั่งใดเนาะยายเนาะ
ลางมื้อก็เห็นลางมื้อก็บ่เห็นเนาะลางเทื่อเพิ่นก็บ่มาเพิ่นไปพุ่นมันน้อยองค์
จ้า
ไปเบิดจังเขียวไปบ้านแก้วซ่า
สลับกันสลับกันมาบิณฑบาต
โอ้แนวทาง <laughs> แนวทาง
นี่แนวทาง
สลับกัน
บ้านนี้จั่งใดน้อ
อาจารย์
บ้านนี้ก็นำไป
สลับกัน
สองเทื่อ
เดี๋ยวเขียวเขียนเบอร์โทรให้พ่อใหญ่แน่เบอร์โทรอาจารย์ ปัญหา หรือเบอร์โทร เขาเอาเบอร์โทรคนก็ได้เบอร์โทรพ่อใหญ่ก็ได้
ตาปากกาดิบานนี้ปากกา
อยู่นี่อันไหนนี่
ปากกาอยู่ไสล่ะเขาปากกาเจ้ามา
เบอร์โทรเบอร์เก่าเลยครับ
มี โอ้จะเป็นอาจารย์เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่จะมันอยู่ไสแน่หรอ
เออ มันลืมเออมันลืมไปหมดล่ะ มีบ่ล่ะปากกา
อืม
ปากกาบ่มีจ้า
อ่ะนั่งเก้าอี้
ตัวนี้เราก็จะไปตำเนี่ย
บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้มาแล้วเนาะ
ยิบ เออ
ขึ้นหอดก็มาเยี่ยมตัว
เออโอ้ย
ใหญ่ใหญ่จะได้ใหญ่
ย่าน่ะกอมหม้อแล้วนะ
กอม
โอ้ยบ่หูแล้วเด้อบาดนี้บ่หูแล้ว
บ่ฮู้แล้วว่าติไผว่าติ แม่นอาจารย์ประสิทธิ์อยู่บ่ติ
คืออยาก
แล้วบ่หูแล้ว
พยายามก็บ่เพิ่นก็บ่ได้พาไปจักเทื่อ
เดี๋ยวมีการมีงานที่ส่งข่าวอยู่หรอก
แม่นบอกแหน่
แม่น
บ่ได้ไป
แม่
ก็ได้ไป
จ้า
โดนพอกันเทื่อหนึงก็ยังไข่เลย
แนวเนี่ย
เนาะ
จ้า
โอ้ยบ่ได้มาโดนล่ะ
เนี่ยคือไปไกลๆเพิ่นพุ่น
เออนั่ง
เป็นสิบ
โดนอีหลีเด้
นี่ก็ได้
ผมก็ไปโดนแล้ว
ได้โดนแล้ว
ไปตั้งแต่ไปอยู่ใหม่พุ่นเนาะ
บ่ เก่าๆก็ไปแน่อยู่
มาจากทางไหน
บ่ได้บ่บ่ได้ไปจักปีพุ่น
มาแต่สิรินธรพุ่นติ
มาจากทางไหน
ถามอัน
จ้ะมาแต่สิรินธรพุ่นจ้ะ
อันนี้ผู้เพิ่นอยู่บ้าน
ยายได้ไปจักเทื่อแล้วบ่วัดแซ่น้อย
อันนี้ก็เราไปดูอยู่แล้ววะ
จ้ะ
บ่
ไม่อยู่ประจำ
นี่ก็ไปดูบ้านนี้
ยายไปจักเทื่อล่ะ
บ้านในคำป้องนี่นะ
เพิ่นล่ะจ้ะเพิ่นก็มาแต่พุ่น
แม่นแม่น แม่น
บอก
จ้ะ
แม่น
โอ้ยจะเป็นหลงคักหลงแน่
นะ
ลงไผ
ยังจำบ่ได้อยู่
จื้อบ่ได้
อาจารย์ไปเสียติ
ก็จังมาถามว่ามาแต่สุรินทร์เขื่อนสุรินทร์
มาแต่ไสเพิ่นว่าที่แรก
พุ่นแล้วสิรินธรติ
ทอดเคยไปจากเถื่อบ่เคยวะ
อาจารย์ประสิทธิ์ติค่ะเพิ่นอยู่วัดป่าเบญจพรรณตะกี้น่ะ
จื้อบ่ได้
ไม่ใช่คอมก็บ่อยู่บ่ เพิ่นไปเยี่ยมลูกหลานเพิ่นบ่
ในข้อมเพิ่นมันเพิ่นไปอยู่
กรุงเทพเพิ่นบ่
กรุงเทพน้ำหลานเพิ่นบ่น้ำลูกเพิ่นบ่
อ๋อไปอยู่กับหลานเพิ่น ติ
หลงคักแห้ง
นี่อันนั่นน่ะบ่ฮู้นะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเสีย
พาไปสังฆทานกับไปเ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่คม
พญาคม
วมาแต่สังฆทานพูน
แม่น พ่อใหญ่จ้อยก็ว่า
อืม
ต่อเขตลาว
เสียแล้วบ่
เสียแล้ว
อ๋อครับ
บ่รู้จัก
ไปหมดแล้ว
เออ
ยังว่าสิไปทางไหน
สังฆทานไสครับต่อเขต
ได้พอ
ขันย่าหมูใต้ผู้ผู้นั้นใต้ผู้นี้ใต้หาผู้ที่ส่วนผู้มีเนี่ยบัดเมิดหมู่ โอ้ย
เออ
เมิดหมู่
จำได้แล้วบ่บัดนี้ จำได้แล้วบ่ครับ
โอ้บ่ดีบ่เฒ่า
อืม
โอ้ก็เอามาหลายแท้คนเดียวก็พอ โอ้ย
โดนๆเปิดเลย
สาธุ สาธุ เจ้าหน้าที่เขาแวะท่านอาจารย์ยศจังหน่อยสิพาเพิ่นไปเบิ่งต้นโพ
โอ้
เตรียมมาจากอินเดียน่ะ
อ๋อ
ไว้เอาสยามมาอย่างดีเนาะ
บ่
ไว้
ขวนถวน
อาจารย์อธิษฐานเอาสยามมาได้หั่น
จ้าจำได้แล้วบ่ค่ะ
มันใหญ่แล้วบ่ต้นโพน่ะ
ได้เติบแล้วแต่ว่า
คือเก่าบ่เพิ่นคือเก่าบ่แต่กี้กับเดี๋ยวนี้
บ่ได้ห้านนั่นต้นมันดำนั่นออกเพราะมันกวาง
ฮึแม่
มันขึ้นซื่อเลย
บ้านนี้ผู้พอเด้บ้านนี้ผู้พอก็ยังอยู่วัดบ่แล้ว
ผมตัดกระสะน่ะนะได้เติบเวลา
อยู่อยู่ค่ะยังอยู่จ้ะ
อันนั้นเอามาจากอินเดีย
จำได้ไหม
อาจารย์คือเก่าบ่
พุ่นเนาะ ไปไปไปอินเดียเอาสยามมาได้หั่น
เราอ้วนเรา
อธิษฐาน
คือเก่าแน่บ่คือแน่ คืออยู่
แล้วอ้วนแล้วอ้วนกว่าเก่า
ตะกี้จังจ้อยบาดนี่เราว่าเต็มมิจูบู
อาจารย์ แม่เพิ่นว่าอาจารย์เต็มเฮ็ดจูบูอยู่อ้วนกว่าเก่าเพิ่นว่า
เพิ่นพาไปสังฆทานวัดพูดน่ะแม่นเบิดนั่นล่ะก็ไปนำอยู่บ่ได้เศร้าจักเทื่อ
โอ้ยมัน
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นร่างกายเพิ่นสมบูรณ์
พ่อใหญ่โยนพ่ออยู่บ่
พอจะยุ่นกับลูกเคยตายอยู่ผลอยู่อยู่จังหวัดแพร่